หนาวใช่ไหม
Yes.
โอ้หนาว <laughs> ดูแต่งตัวรู้ว่าหนาวแต่ก็แต่งตัวแบบนี้ โอ้ยลุง สตรอเบอรี่น่ากินมาก นี่ราคา อันนี้ลูกอะไรมะยงชิดหรือเปล่าโอ้ยน่ากินอ่ะมะเดื่อ อันนี้ฝรั่งหรือเปล่านะเนี่ย กล้วยจะกล้วย อุ้ยอยากกินสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่ก็มีราสเบอรี่ก็มา มะละกอองุ่นเขียวองุ่นแดงเฮ้ยสับปะรดน่ากิน มีแต่ของน่ากินเลยโอ้ยเลือกไม่ถูกเลย โอ้ผักชีต้นยาวยาวจัดเรียงผักได้สวยมาก โอ้ยทุกคน นี่ต้นหอมที่ของชอบ ต้นหอมเลยจ้า
You don't know.
Oh, you touch before.
These?
No, not this one. That one. Yeah. เอาเลยเลยเอาเลย
Those?
Yes. โอ้ยโอ้ย
Sweet corn?
Okay, yes, please. ข้าวโพดหวานจ้า เลือกเลือก yes นี่
Hi mate, how you doing?
เลือกอีกแล้วเลือกส้มจ้าส้ม
And I can see you are the same by the way you're dressed as well.
Yeah.
สับปะรดโอ้ยทุกคน
Powder on them and deep fry them or something like that.
ที่รักสตรอเบอรี่ไหมอยากกินสตรอเบอรี่หยิบเลยจ้ะถูกใจเยอะเยอะเยอะน่ะเยอะเยอะเยอะนั่นแหละใหญ่ๆนั่นแหละชอบหยิบแล้วหนึ่งหยิบแล้ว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 
Marketing.
Oh, is it really?
Yeah, marketing budget, yeah.
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้เรามาแต่เช้านะจ๊ะ เงียบมาก เงียบจริงๆค่ะ แต่สายๆหน่อยนะโอ้คนเต็มเลยตรงนี้ แทบจะไม่มีทางเดินเลยเอ้ยดูลุงหนาว โอ้นิสัยไม่ดี เรอเสียงดัง <laughs> เออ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 